ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลชายซีเกมคู่ระหว่างไทยเจอกับทางทีมชาติลาวในวันพรุ่งนี้โดยกันนี้รายการฟุตบอลซีเกม 2023 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติลาวนะฮะนัดที่ 3 ในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกาณ สนามปรินซ์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องซีเกม 2 GMM 25 และก็ T Sports โดยกันนี้เรามาดูผลงานท่านนัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนก็แล้วกันเริ่มที่ทีมชาติลาววันที่ 11 เดือน 5 2022 แพ้มาเลเซีย 1-3 16 เดือน 5 2022 แพ้ไทยไป 0-1 วันที่ 3 เดือน 4 2023 แพ้เวียดนามไป 0-2 วันที่ 3 เดือน 5 2023 แพ้มาเลเซียไป 1-5 และวันที่ 6 เดือน 5 2023 เสมอสิงคโปร์ไป 0-1 ส่วน 5 นัดหลังสุดของทางทีมชาติไทยนะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 13 เดือน 3 2023 เสมอซาอุดิอาระเบียไป 2-2 26 เดือน 3 2023 ชนะกาตาร์ไป 1-0 29 เดือน 3 2023 แพ้คูเวตไป 0-1 วันที่ 30 เดือน 4 2023 ชนะสิงคโปร์ไป 3-1 และวันที่ 6 เดือน 5 2023 ชนะมาเลเซียไปถึง 2-0 โดยเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับมาดูกันที่ฝั่งทีมชาติไทยกันก่อนก็แล้วกันโดยเกมนี้ทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชระอิสระศรีทโรจะได้2ผู้เล่นตามมาสมทบคือเศรษฐจิตสุวรรณเศรษฐ์ตำแหน่งมิดฟิลด์และก็ทางจตุธานเข็มดีตำแหน่งเซนเตอร์ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยมีครบทั้ง 20 คนโดยอาจจะได้เล่นเห็นทั้ง2คนนี้ในเกมกับทางสปป.ลาวทันทีแต่อาจจะลงฐานะตัวสำรองในครั้งนี้ สำหรับทางผู้เล่น 11 คนแรกที่คาดกันว่าทางโค้ชระอิสระศรีทโรกุนซือใหญ่จะจัดลงสนามเจอกับทางสปป.ลาววันที่ 8 พฤษภาคมจะมาในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยเชรวุฒิสวนสวรรค์เป็นผู้รักษาประตูนารับจากขวาไปซ้ายจะเป็นพงศกรตรีศาสตร์บุคคลีเบรมดีทรงชัยทองฉ่ำอภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนกองกลางก็จะเป็นอิฟานโดเราะชัยวิพัฒน์สุวรรณเภสัชปุรเชษฐ์ทอดสนิทนารกจะเป็นอนันต์ยอดสังวานอาทิตพลคีรีลมและก็ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ส่วนด้านสภาพความพร้อมทางฝั่งทางทีมชาติลาวนะฮะด้านมิชาเอลไว้กุนซือสปป.ลาวได้เผยนะว่าหลังจากที่อยู่กับทีมมานานนั้นเริ่มจะจับจังหวะและก็สไตล์การเล่นของนักเตะสปป.ลาวได้เป็นอย่างดีผู้เล่นชุดนี้เล่นร่วมกันมานานแถมยกไปเก็บตัวที่ประเทศซาอุดิอาระเบียก่อนจะมาแข่งขันส่วนตัวผู้เล่นได้3แข้งลูกครึ่งมาเติมความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นแกนกลางโรมันอนุสรณ์อันโก้มิดฟิลด์จากทางสโมสรบาริงเกอร์เอสซี ลีกรองประเทศเยอรมนีรายต่อมาก็จะเป็นเชโอครัชกองหลังจากทีมโอฮาม่ามาเวิร์ฟในประเทศอเมริกาและรายสุดท้ายวิกเตอร์ศาสนะโยวิมาศักกองหน้าจากทีมมองเกอร์ในลีกรองของฝรั่งเศส โดยการนี้สถิติในการระหว่างทีมชาติไทยกับทางทีมชาติลาวนะฮะในศึกซีเกมในครั้งนี้เจอกันมาทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันเป็นทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ทั้งหมดทำได้มากถึง 37 ประตูเสียเพียงแค่ 7 ลูกเท่านั้นตั้งแต่ปี 1999 ทีมไทยไม่เคยเสียประตูให้กับทางสปป.ลาวอีกเลยในการเจอกัน 5 นัดหลังสุด ขณะที่ผลงานล่าสุดเจอกันในศึกซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนามเมื่อปีก่อนทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 1-0 จากการทำเข้าประตูตนเองของอัดเวียงคำในครั้งนั้น เอาเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยสู้ศึกนัดที่ 3 ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับความรู้สึกเจ้าภาพกัมพูชาหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลของทางทีมชาติกัมพูชากันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันหวังว่าไทยจะมีโอกาสได้เจอกับเจ้าภาพในรอบต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันหวังว่าฮอนด้าจะพาทีมเอาชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาเก่งมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียเล่นดูเหนื่อยจริงๆในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียเล่นเหมือนเด็กนักเรียนเลย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้ดีพวกเขารอที่จะพบกัมพูชารอบชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เก่งกว่ามาเลเซียอย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาไทยเตรียมเจอของจริงกับทางกัมพูชานะ คอมเมนต์ต่อมาเข้มแข็งไว้นะมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นไทยมีคุณภาพอย่างแท้จริงมีเทคนิคและก็วิธีการเล่นเป็นทีมมากกว่าในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ดูค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยในการแข่งขันในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปไทยแลนด์และพยายามให้มากขึ้นมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมามีผู้เล่นของไทยมีพื้นฐานฟุตบอลที่ดีเยี่ยมจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยมีรูปแบบวิธีการเล่นในเกมเป็นไปตามเทคนิคที่ชัดเจนในครั้งนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าสู้ต่อไปมาเลเซีย นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชานะครับผมซึ่งก็ได้บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันแต่ว่าดูจากรูปเกมของกัมพูชาแล้วแพ้ไปนัดที่ 3 โอกาสที่จะเข้ารอบนั้นก็ลิบหลีนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเอายังไงต่อไปกับอนาคตของทางทีมชาติกัมพูชา เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันดีครับ เอาเรื่องไงอากาศเกือบ 40 องศาและยังไงเปิดสถิติสุดทึ่ง 4 แข้งทีมชาติไทยดวลกับมาเลเซียวิ่งความเร็วสูงสุดพุ่งไปถึง 31 กิโลเลยนะโดยความเร็วพุ่งไปถึง 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเปิดสถิติความเร็วในการวิ่งของนักเตะทีมชาติไทยชุดU22 ปี ลงสนามนัดที่ 2 ศึกฟุตบอลซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา โดยกันนี้เรามาเปิดสถิติในระยะการวิ่งของนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุ 22 ปี ในเกมที่อาจเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป 2-0 สำหรับนักกีฬา 4 แข้งที่จารึกสถิติวิ่งได้เร็วที่สุดในสนามของเกมนี้มีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ 1 นะฮะธีรศักดิ์เผยพิมาย 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนที่ 2 พงศกรตรีศาสตร์ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนที่ 3 บุคคลีเปรมดี 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนที่ 4 อาทิตพลคีรีลม 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติลาวที่สนามปรินสเตเดียมในวันพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เจ้าเบียร์สมทบทีมชาติไทยที่กัมพูชาแล้วลุ้นลงสนามนัดที่ 3 ในครั้งนี้ โดยทางเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์กองกลางดาวรุ่งจากสโมสรลีโอเชียงรายเดินทางสมทบทีมชาติไทยชุดซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจบภารกิจจากฟุตบอลลีกนัดที่ 29 เมื่อวันที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าเบียร์ในวัย 21 ปีที่ฤดูกาลนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่ของกวางซงมหาภัยลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยได้ลงเล่นในลีกไปทั้งสิ้น 26 นัด ยิงไป 1 ประตูในเกม FA คัพลงเล่น 4 นัด และก็ลีกคัพลงเล่นไปอีก 1 นัด ก่อนจะมีชื่อเป็น 1 ใน 20 ขุนพลทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา แต่ด้วยภารกิจกับสโมสรทำให้เจ้าตัวต้องเดินทางไปสมทบช้ากว่าคนอื่นเขาทำให้พลาดในการลงเล่นไป 2 นัดในเกมที่ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ไป 3-1 และก็ล่าสุดนะฮะทีมชาติไทยชนะมาเลเซียไป 2-0 นัดเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองล่าสุดทางด้านบิ๊กหยิม ยุทธนายิมการุณผอ.ทีมชาติไทยได้เดินทางไปรับเจ้าเบียร์ด้วยตนเองถึงสนามบินกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของไทยซีเกม 2023 รอบแบ่งกลุ่มสาย B ของทีมชาติไทยอีก 2 นัดที่เหลือมีดังต่อไปนี้ วันที่ 8 พฤษภาคมเจอกับทางสปป.ลาว 16 นาฬิกาที่สนามปรินซ์สเตเดียม และวันที่ 11 พฤษภาคมพบกับทางเวียดนามเวลา 19 นาฬิกาณสนามปรินซ์สเตเดียมส่วนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซวันที่ 13 และก็ 16 พฤษภาคมนั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เศรษฐศิษย์บอกรับไม่หวั่นหลังตามสมทบช้างศึกยันพร้อมช่วยเต็มที่นะ โดยการนี้เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ตัวรุกทีมชาติไทยได้เผยหลังตามมาสมทบช่วยช้างศึกในศึกซีเกมรับพร้อมทำเต็มที่อย่างแน่นอนซึ่งความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกนะฮะเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมเวลา 16:40 น. ณ AIA Stadium ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมลงทำการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนทำการแข่งขันนัดที่ 3 พบกับทีมชาติสปป.ลาวสำหรับทีมชาติไทยพวกเขานั้นสามารถเก็บ 6 คะแนนเต็มจาก 2 เกมแรกที่มีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงโดยทางด้านของเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ตัวรุกที่เพิ่งตามมาสมทบได้กล่าวว่า 2 เกมที่ผ่านมาเพื่อนๆทำได้ดีครับสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 แมตช์ส่วนตัวผมพร้อมอย่างแน่นอน 100% สำหรับการช่วยทีมในครั้งนี้เพราะตอนอยู่สโมสรก็มีแมตช์พร้อมเต็มที่ในการช่วยเพื่อนอยู่แล้วจาก2เกมที่ผ่านมาผมก็พยายามจะเข้ามาเติมเต็มในเกมรุกและก็วิ่งไล่บอลช่วยเพื่อนส่วนตัวคิดว่าไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวขอให้เต็มที่ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะเราจะชนะได้เรื่องอากาศร้อนเนี่ยอาจส่งผลต่อร่างกายที่ไม่ค่อยเจอแดดอาจจะหมดแรงไวเราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆและจะพยายามเก็บ3แต้มให้จงได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ